โยโยโย สวัสดีครับ FC คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับก่อนอื่นฝากพักยก 77 ในช่องคอมเมนต์ครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันอังคารนะครับคลิปแรก 3 คู่ไปเริ่มที่เวลาเที่ยงคืนสวีเดนออลสเวนคานโกเตบอกทีมรองบวยจะเปิดบ้านเจอกับมอลบี้โกเทนบอกมี 8 แต้มจากการชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 5 นะครับเกมล่าสุดบุกเสมอซิริอุสมา 2-2 ครับ3 ดาวรุกมีพอนตรอสอับราฮัมออสการ์เพเตอร์สันนะครับลินิอุสคาสตรานครับในขณะที่มอลบี้ 17 แต้มจากการชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ 2 เกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มฮามาบี 3-0 นะครับเยสเปอร์กุตตาฟสันชิกยานัสกองหน้ายาคอบเบิร์กสตอมครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันค่อนข้างแปลกทีมไหนเล่นในบ้านทีมนั้นแพ้นะครับคู่นี้ก่อนเกมเขามองโกเตนบอกเป็นต่อเล็กน้อยกับการเล่นในบ้านแต่พี่เจตบอกเลยครับมอลบี้มาดีจริงๆนะครับ4นัดหลังสุดเก็บมา 10 แต้มไม่แพ้ใครครับวัดใจมอลบี้ซื้อ 2 มุมมีแต้มแน่จะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยไม่เสมอก็ชนะเลยครับคู่ต่อมา 1:30 ไปดูฟุตบอลลีกเดอร์ฝรั่งเศสเพย์ออฟเลื่อนชั้นรอบ 8 ทีมนะครับเล่นนัดเดียวรู้ผลครับโรเดสอันดับ 4 ฤดูกาลปกติจะเปิดบ้านเจอปารีส FC อันดับ 5 ฤดูกาลปกติโรเดสเนี่ยรอบที่แล้วชนะอาชาซิโอมา 2-0 นะครับมีวาทิสไทบี้ฮีเดีย คีดิออสกองหน้าอันเดรียฮุนทอนยีนะครับเจอกับปารีสนัดล่าสุดในลีกบุกเสมอบาสเตียมา 1-1 นะครับมีอีลาวเคบาลยาคูปยัสบานะครับกองหน้าดูฮาดิโก้ครับเจอกันฤดูกาลปกติบ้านใครบ้านมันก่อนเกมใกล้เคียงนะครับยังชอบที่โรเดสมากกว่าครับพี่เจตมองว่าภาพรวมฤดูกาลนี้ก็ดีกว่านะครับเกมแบบนี้ปิดประตูแพ้แน่ครับไม่เสมอก็ชนะเลยใน 90 นาทีเชียร์โรเดสนะครับปิดท้ายที่เวลา 1:30 ไปดูเซเรบีอิตาลีเพลย์ออฟเลื่อนชั้นเหมือนกันรอบรองชนะเลิศนัดแรกเล่นเย่าเยือนนะครับคาทันซาโร่อันดับ 5 ฤดูกาลปกติจะเปิดบ้านเจอกับเครโมเนเซ่อันดับ 4 จากฤดูกาลปกตินะครับคาซันทาโร่เนี่ยเอาชนะเบรชชามาได้ 4-2 รอบก่อนครับแกนหลักยาโคโปแพทริกปิโอเตอร์เอมเมโลนัดที่แล้วยิง 2 ลูกแล้วก็ทอมมาซี่ BRC นะครับเจอกับเครโมเนเซ่เอาชนะชิตาเดล่ามา 3-0 นัดล่าสุดนะครับมีไมเคิลคาสตานเนตตี้เซซ่าฟาเลตติแล้วก็มาซิโมโคดา เจอกันในฤดูกาลปกติ 2 นัดเหลือเชื่อนะครับเสมอ 0-0 ทั้ง 2 เกมคู่นี้ก่อนเกมคือตามหน้าเสือเนี่ยเขามองเครโมเนเซ่บุกมาเป็นต่อเล็กน้อยครับอย่างว่าครับภาพรวมคืออันดับดีกว่าในฤดูกาลปกติแต่ว่าพอมาถึงรอบนี้เล่นเย่าเยือนนะครับพี่เจยังชอบไปที่คาทันซาโร่ในบ้านครับน่าจะยันอยู่ไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับวัดใจคาทันซาโร่ในบ้านมีแรงฮึดไม่แพ้ไปอย่างน้อยใน 90 นาทีคืนนี้นะครับสรุป 3 คู่ชอบไปที่มอลบี้ โรเดสและคาทันซาโร่ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย